SIGENERGY แบรนด์น้องใหม่ทำตลาดในไทย มีฟังก์ชัน วี ทู เอ็กซ์ ทำอะไรได้ไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่อาร์ม
ก็นี่เลยหวายนี่ตัวใหม่เพิ่งทำตลาดในไทยนี่แบรนด์เนี้ย SIGENERGY นะเดี๋ยวให้หวายอธิบายหน่อยว่ามันครบยังไงบ้างตัวนี้
อ๋อ อ่าก็ตัวนี้นะครับ SIGENERGY มีชื่อว่า SiGen ไฟว์ in วัน Solution ครับ
อือฮึ
โดยฟังก์ชันของมันนะก็จะประกอบไปด้วย Inverter ครับ ถัดลงมาพี่ตัวนี้
อ่า
พระเอกเลยก็คือตัว
คือ
EV DC Charger นะครับ ซึ่งพระเอกที่เราบอกว่ามันมีฟังก์ชันอะไรนะพี่อาร์ม
วี ทู เอ็กซ์อ่า
อ่ามันคืออะไรพี่อาร์ม
คำว่า วี ทู เอ็กซ์ เนี่ยมันก็คือเอาสองอย่างมารวมกัน
โอ้โห
หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำได้ทั้ง วี ทู จี และ วี ทู เอช
อ๋อ
ก็คือสมมุติเราขับรถมาปุ๊บแล้วบ้านเราไฟดับนะฮะเราก็เอาไฟจากรถไฟฟ้าของเราเนี่ยจ่ายไปที่บ้านเราก็มีไฟใช้นะตัวเนี้ยเขาเคลมนะว่าเป็นเจ้าแรกในไทยที่ทำฟังก์ชันนี้ได้ด้วยไหวหรือเปล่า
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยพี่
ครับ
ถัดมาดีกว่าเป็นตัวแบตเตอรี่ครับคือไซส์อะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้มันก็มีอยู่สามขนาดตัวแบตเตอรี่เนาะ
ครับ
ซึ่งแบตเตอรี่มันก็มีขนาดหกกิโลวัตต์นะฮะเก้ากิโลวัตต์แล้วก็สิบสองกิโลวัตต์ซึ่งเป็นไซส์เขาเรียกว่า ซี แอนด์ ไอ หรือว่าอุตสาหกรรมนั่นเองเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปเลือกกันได้ว่าจะเอามา
อ๋อ
stack เป็นไซส์ไหนซึ่งตัวเนี้ยนะฮะมันก็จะเป็นเก้าไอ้ลูกนี้ก็เป็นเก้ารวมทั้งสองอันนะมันเท่ากับสิบแปดกิโลวัตต์แล้วมาบวกไอ้ตัว
โอ้โห
DC ซึ่ง DC เนี่ยมันมีสองขนาดหวายมันก็จะมีขนาด
นะ ครับ
สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ DC กับนะฮะยี่สิบห้ากิโลวัตต์ DC
โอ้โห
เอาไว้ชาร์จเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็น DC ชาร์จ AC ชาร์จยังไงเดี๋ยวอธิบายเบื้องต้นก่อนไฟฟ้าดีกว่ามันมีอยู่สองประเภท AC ชาร์จก็คือไฟฟ้ากระแสสลับ DC ชาร์จก็คือไฟฟ้ากระแสตรงแต่ไอไอตัวเนี้ย
อ่า
DC เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นตามสถานีชาร์จนะครับกลับมานะครับในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นที่เราติดไอตัวอุปกรณ์ชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็น AC ชาร์จก็จะมีขนาดเจ็ดกิโลวัตต์กับยี่สิบสองกิโลวัตต์นะครับแต่ไอส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็น
ยี่สิบสองกิโล
DC ชาร์จซึ่งปกติ DC ชาร์จก็คือชาร์จไฟกระแสตรงเนี่ยนะครับมันก็จะตามพวกปั๊มน้ำมันที่เราพบเจอกัน
อ่า ทีเนี้ยได้ข่าวว่ามันทำฟังก์ชัน วี ทู เอ็กซ์ ได้พี่มันรองรับรถรุ่นอะไรบ้างพี่อันนี้
เทสลารับได้อยู่แล้ว XPeng จีซิก
อ่า
ได้ Hyundai Ioniq ไฟว์ ได้ บี วาย ดี เนี่ยก็รับได้ถามอีกนิดนึงแบตเตอรี่ตรงเนี้ยจริงๆแบตเตอรี่มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ AC coupling DC coupling ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อ่า เป็น AC coupling ครับพี่อาร์ม
อ่า
แล้วรู้ไหมว่า AC coupling ตัวเนี้ยมันดีกว่าอย่างอื่นยังไง
โอ้โหไม่รู้เลยครับน้องหวายมันดีกว่ายังไงไหนบอกหน่อยฮะ
อ่า เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็น AC coupling มันเลยเอาไปติดกับอินเวอร์เตอร์ตัวไหนแบรนด์ไหนก็ได้ยังไงล่ะครับทุกคน
โอ้สมมุติเรามีบ้านโซล่าอยู่แล้วเราอยากจะมีแบต
อ่า
เราปกติต้องใช้แบตแบรนด์นี้แบรนด์นี้เท่านั้นถูกไหมอินเวอร์เตอร์ต้องเป็นแบรนด์เดียวกับแบตแต่ตัวนี้คือได้ทุกแบรนด์เข้าได้ทุกฟังก์ชัน
อ่า ใช่ ครับ ใช
เอาอย่างนี้ดีกว่า
่
ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ไม่มีโซล่าเลย
อ่า
อ่าแล้วพี่อยากจะเอาแบตเนี่ยมาเป็น storage ทำได้ไหม
อ่าทำได้พี่ถ้าเกิดว่าอย่างเช่นพี่ทำธุรกิจด้วยยิ่งเหมาะเลยพี่เพราะว่าอ่าถ้าพี่ใช้มิเตอร์
อ่าฮะ
ที โอ ยู อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ช่วงไฟแพงเนี่ยพี่จ่ายเยอะใช่ไหมแต่พี่ซื้อตัวนี้ไปเลยนะ
ใช่
ห้า in หนึ่ง ชุดเนี้ยพอถึงช่วงที่มันเป็น off peak ค่าไฟถูกพี่ก็สั่งให้มันเก็บไฟลงแบตเตอรี่พอมันเป็นช่วง
อ่า
peak ค่าไฟแพงพี่ก็จ่ายไฟจากแบตเตอรี่ขึ้นมาไม่ต้องมีโซล่าเลยเพราะมันเป็น AC coupling ไงพี่
เอาง่ายๆก็คือมันสามารถซื้อไฟช่วงที่ถูกก็คือสองบาทหกถูกไหมเอาไปจ่ายในช่วงที่แพงก็ประมาณห้าบาทก็เอาชาร์จแล้วก็ไปจ่ายเออหมายอีกเรื่องหนึ่งคืองี้ถ้าเป็นลักษณะคือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยตัวนี้มันตอบโจทย์ไหม
ครับ ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนนะพี่ว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ เก้า กิโลวัตต์ใช่ไหมพี่เราสามารถ
อืม
stack เนี่ยสูงสุดได้ หก ก้อนเลยนะ
อ่าฮะถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เป็นซีไซส์ขนาด ซี แอนด์ ไอ เอส เอ็ม อี โรงงานอุตสาหกรรมขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยแล้วแล้วพี่โดน demand charge เนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปตัด
อืม
peak ได้ไหม
ตัดได้เพราะแบตเตอรี่ตัวนี้ชาร์จเท่าไหร่ก็ปล่อยออกไปเท่านั้นนะพี่นะเพราะฉะนั้นคือฟังก์ชันที่เคลมมาก็คือ
อืม
peak shaving เลยตัด peak ได้
คือคือคือมันเป็นแบบเนี่ยหนึ่ง C-rate เนาะจริงๆเนี่ยพี่ไปอ่านสเปคมาหวายคืออย่างนี้มันบอกว่าเฮ้ยไอตัว C-rate เนี่ยมันตั้งได้เนาะเราสามารถจะตั้งไว้เป็น
ครับ
ศูนย์จุดห้า เพื่อยืดยืดยืด ยืดอายุการใช้งานได้
ใช่พี่
แต่ถ้าเกิดเราจะซื้อไปตัด peak โดยเฉพาะเนี่ยมันก็เป็นแบบหนึ่ง C-rate เพราะว่า max มันจ่ายหนึ่ง C-rate หมายความว่า
ใช่
charge and discharge เนี่ยคือคือเท่าปริมาณแบตเลยตัวนี้ต้องถามก่อนหวายเขารับประกันยังไง
เขารับประกันตัวแบตเนี่ยอยู่ที่สิบปีครับพี่อาร์ม
อืมถ้าเป็นไซส์ residential ตัวเนี้ยสิบปีแต่พี่ไปอ่าน data sheet นะมันให้ประมาณ หนึ่งหมื่น cycle
อ่า
อ้าว หนึ่งหมื่น cycle หมายความว่าชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติแบตก้อนนี้ขนาดสิบสองกิโลวัตต์ดึงไฟเข้ามาชาร์จเต็มสิบสองกิโลวัตต์ discharge ออกไปหมดอีกสิบสองกิโลวัตต์เรียกว่าหนึ่ง
เป็นหนึ่ง cycle
cycle เพื่อนก็ลองเอาสามร้อยหกสิบห้าวันสมมุติว่าใช้วันละหนึ่งครั้งนะเอาสามร้อยหกสิบห้าวันหาร
อ่า
หนึ่งหมื่น เพื่อนก็จะได้ว่าไอ้แบตตัวเนี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักกี่ปี
ใช่สิบปียังได้แค่สามพันเองนะเออ
ใช่ พี่เนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยพี่เห็นเด่นๆเลยก็คือไฟเนี่ยมันวุบวับวุบวับอันนี้ก็คือเอาไว้ทำไมให้ให้เรากดฟังก์ชันเหรอหรือว่าบอกสถานะ
อ่า ต้องบอกก่อนว่าอันนี้มันเป็นดีไซน์ของมันเนาะพี่เนาะแต่ว่ามันมีทั้งบอกสถานะด้วยนะตรงนี้แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆให้เราสามารถกดใช้ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะตัวแบตเตอรี่หรือตัว
อือฮึ อืม
อี เอ็ม เอส เนี่ยครับสามารถจัดการได้ผ่านแอปพลิเคชัน MySigen App ครับและแอปตัวเนี้ยเขาเคลมมาด้วยนะว่า
อืม
แอปตัวนี้เป็นแอปเดียวแอปแรกของโลกในระบบโซลาร์เซลล์นะ ที่เชื่อมกันกับ ChatGPT สี่ โอ ครับพี่
หมายหมายความว่าไอ้แบตตัวนี้ทันสมัยถึงขนาดใช้ ChatGPT
ใช่
เข้ามาควบคุมการทำงาน
อ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามีแชทแล้วมันดียังไงพี่
อืม ดียังไงครับหวาย
อ่ะอันดับแรกเลยนะ ถ้าเกิดสมมุติผมเอาตัวนี้ไปติดตั้งแล้วเกิดปัญหาขึ้นนะพี่
อืม
ตัวเนี้ยเราสามารถคุยกับแอปพลิเคชันเลย แอปมันก็จะวิเคราะห์เลยจาก Data ที่โชว์ขึ้นมาในสถานะการใช้งานของเราว่าเรามีปัญหาอะไร
อ่า
เราติดข้อสงสัยหรือมันแสดง
อ่า
error อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ก็ตอบให้เราได้เลย
จะตอบให้เราเลยโดยที่เราไม่ต้องโทรไปหาเซลล์โทรไปหาวิศวกรนะพี่
อ่าก็วิเคราะห์ข้อมูลมาบอกคำแนะนำว่าต้องแก้อะไร
และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเมื่อมันมี ChatGPT มีสมองอัจฉริยะแล้วเนี่ยมันจะวิเคราะห์การใช้งานของเราพี่ ท
อืม
ีเนี้ยมันก็จะนำเสนอเลยว่าถ้าถ้าเราเปิดฟังก์ชัน เอ ไอ Optimize
อืม
มันจะบอกเลยว่าคุณจะสามารถลดค่าไฟได้สูงสุดเพิ่มขึ้นอีกกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ซึ่งเขาการันตีเลยนะว่ามันจะลดค่าไฟได้เพิ่มขึ้นจากการ setting ธรรมดาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน
อ๋อ เดี๋ยวนี้มันอัจฉริยะขนาดนั้นเลยนะน้องหวายนะ
อัจฉริยะขนาดนี้แล้วพี่เรียกว่ามีแบรนด์แรกนะ
อืม
แบรนด์เดียวนะที่ทำของโลกด้วยนะ เอ ไอ Optimize เนี่ยใช่
อืม และอีกอย่างหนึ่งหวาย สมมุติเราเป็นเจ้าของร้านกาแฟแล้วกัน ซื้อตัวนี้ไป ซึ่งมันเป็น ดี ซี ชาร์จ เราบอกลูกค้าว่ามี ดี ซี ชาร์จ ยี่สิบห้ากิโลวัตต์เนี่ย
อ่า
มันสามารถจะ plug in เข้ากับแอปพลิเคชันได้เลยไหม
ได้พี่ตัวนี้นะครับ integrate เข้ากับแอปพลิเคชัน One Charge ครับทุกคน เพราะฉะนั้นเจ้าของกิจการขนาดกลางหรือขนาดเล็กนะครับ
อ่า
ที่สนใจจะซื้อ ดี ซี Charge ไปติด เรามีทั้งอินเวอร์เตอร์จากโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่
อืม
แล้วก็มี ดี ซี Charge ที่สามารถคิดเงินได้ครับคุณผู้ชม
อือฮึ ก็เอาไปเชื่อมแล้วก็เปิดฟังก์ชันแล้วก็คิดเงินเก็บเงินกันเรียบร้อยได้เลยถ้าอย่างนี้ครบวงจร
ใช่ถูกต้อง
ถ้าพูดลักษณะอย่างนี้ก็คือก็ใช้ได้ตั้งแต่คนมีโซล่าอยู่แล้ว
ใช
หรือ่ว่าคนไม่มีโซล่าจะซื้อโซล่าไปติดบวกตัวนี้เข้าไปก็ all in function
ใช
เนี่ยอย่างที่สองก็คือคนไม่ไม่อยากมีโซล่าอยากมีแค่เขาเรียกว่า
่
storage นะหรือหรือในปัจจุบันเราเรียกว่า
อ่า
บี อี เอส เอสอ่า Battery Energy
อ่า Energy Storage System อ่า
อ่าถูกต้องนะฮะเราก็สามารถเอาตัวนี้เข้าไปได้
ใช่ครับ
หรือในโรงงานอุตสาหกรรมก็มีไซส์นะครับเริ่มตั้งแต่ประมาณสิบสองนะต่อได้กี่ stack นะถ้าเกิดเป็นไซส์สิบสองกิโลวัตต์เนี่ย
นี่ตัวนี้พี่คือเราต้องบอกก่อนนะตัว ห้า in หนึ่ง เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะต่อเพิ่มเนาะเราต่ออันเนี้ยครบหกก้อนละแบตเตอรี่นะเราอยากจะเชื่อมเข้ากับอีก
อืม อืม
tower หนึ่งเนี่ยมันสามารถต่อกันได้สูงสุดนะหกสิบ
อืม
tower เลยนะพี่
หกหกสิบ tower เลยเหรอ
ใช่ถ้าเรา
หมายหมายถึงหนึ่ง tower รองรับได้กี่ลูก
อ่ะหนึ่ง tower สามารถใส่แบตได้หกลูกพี่
หกหกลูกสมมุติว่าเอาลูกเก้าแล้วกันนะเก้าหก
อ่าได้ ห้าสิบสี่
ก็หนึ่ง tower ละห้าสิบสี่
ใช่
ถ้ามันเชื่อมกันได้อีกหกสิบ tower
หกสิบ tower
ก็เอาหกสิบเนี่ยนะคูณห้าสิบสี่เอาเพื่อนๆก็ลองคำนวณทั้งหมดหกสิบ
ใช่พี่
tower ได้กี่กิโลวัตต์แล้วกัน
ใช่ แต่นอกจากแบรนด์ SIGENERGY นะครับจะทำมาเพื่อตอบโจทย์ site resident แล้วเขาก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่โฟกัสไปที่
อืม
site ซี แอนด์ ไอ หรือ site อ่า
อืม
Utility ด้วยนะ
อ่าคือคืออย่างนี้ไหว เนี่ยพี่มีความสงสัยหน่อยเราสามารถเอาเอาไปติดด้านนอกได้ไหมเอาไปติดด้านในได้ไหมถ้าเป็น บี อี เอส เอส นะเขาต้องสร้างห้องมันเนาะเพื่อควบคุมอุณหภูมิมันส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้มันเกินยี่สิบห้าองศาตัวนี้มันทำได้ไหม
อ่าต้องบอกอย่างนี้พี่ว่า SIGENERGY เนี่ยเขาออกแบบวัสดุมาให้ทนอุณหภูมิที่ลบสามสิบจนถึงหกสิบห้านะแถมยังได้รับการันตีที่
อืม อืม
ไอ พี หกหก ก็คือกันฝุ่นกันน้ำกันกัดกร่อนนะพี่อาร์มเพราะฉะนั้นคือจะติดที่ไหนก็ได้
เอาง่ายๆ อ่าอุณหภูมิประเทศไทยก็คงไม่ถึงหกสิบห้าถ้าเกิดถึงหกสิบห้าแล้วก็คงอยู่ไม่ได้
ใช่ก็พอหอมปากหอมคอนะทุกคนเรามาสรุปกันก่อนดีกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ย SIGENERGY ห้า in หนึ่ง เนี่ย
อืม
มันสามารถทำอะไรได้บ้างหลักๆเลยก็คือ V ทู เอ็กซ์ ครับจากตัวนี้ EV DC Charger แบตเตอรี่แล้วก็ชุด Inverter นะครับตัวนี้ก็คือครบถ้วนเรียกว่าครบถ้วนเลยถ้าเราสนใจตัวเนี้ยเราจะทำยังไงกันดีครับพี่อาร์ม
ง่ายนิดเดียวก็ติดต่อมาที่ EV Power Energy นะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หก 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 สี่ หก หรือนะฮะทักมาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok นะครับ Instagram ก็ทักเข้ามาเลยหรือทักแชทเข้ามาก็ได้นะครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอน้องหวายนะฮะ all in one function แบบนี้เพื่อนๆไปหาลองกันสำหรับ EV Power Energy เรามีคลิปดีๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องพลังงานก็วันนี้ EV Power Energy ก็ขอขอบคุณแล้วก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม